เอ๊นะครับก็ต้องขอสวัสดีท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะเฟรอนนะ วันนี้อยู่กับใครครับ <laughs> วันนี้อยู่ครับ เดี๋ยวครับ แขกรับเชิญพิเศษนะโอ้
โอ้ยโทษโทษโทษ
<laughs> ตอนนี้เราผมอยู่ในเซิร์ฟเขานะฮะ นะ เดี๋ยวถ่ายรูปดิ
ขึ้นไปเลย
ถ่ายรูปดิจะถ่าย
รอน้องก่อนเนาะ
เดี๋ยวนะ
โทรทำไมวะ
โอเค
อ๋อ พี่จะจ่ายตังค์ให้น้องเหรอ
ใช่เปล่าวะ รูปเทพเปล่าวะเดี๋ยวไปดูรูป
เปิด
ก่อนเดี๋ยวออกจากเกมออกจากเกม ออกจากเกม
มารับบ้าน
เดี๋ยวไปดูรูปก่อน รูปได้ไว้รูปได้รูปได้ โอเคครับเข้าเกมไปครับต่อ เปิดขึ้นมา เข้าเกมไปครับต่อเลยนะครับ เนาะอาจจะได้เสียงกวนขออภัยนะ กิ้วบายก่อนเลย
อ๋อครับ
เราไปทำอะไรต่อดี
อย่าไปลืมกระทืบอะไรอย่างเงี้ย
กระทืบไรนะกระทืบไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอฟเคแป๊บ
เอา ไอ้บ้า
เอ้ย
เฮ้ย
เอา fortune 3ไป
เดี๋ยว enchant ก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาโยนให้เราเนี่ย
อะไร
เนี่ย fortune 3เนี่ย
อ้าวไม่มีเลเวลไม่มีเลเวลไม่มีเลเวล
fortune 3อยู่กับเราเนี่ย
โอเคเจอแล้วโอเคเดี๋ยวเก็บก่อน มีดาบไหม ดาบเป็นชาร์จ
งั้นหนูเอาชาไข่มุกก่อน
เฮ้ยมีเลเวลนี่ว่ะเดี๋ยวปั๊มเลเวลก่อน
เดี๋ยวเราทำให้เปล่าเดี๋ยว
หนูเอากาแฟ
ปั๊มเลเวล
enchant ให้เดี๋ยวเรา enchant ให้
เฮ้ย วิธีปั๊มมันปั๊มแบบใหม่แล้วนะเนี่ยท่านชม
อย่า
ไม่ต้องพูดกับท่านชมมากหรอก
เดี๋ยว อู้
นอนไม่หลับเลย
ไม่เอาไม่มี sharpness เลยช่างเอาเองแล้วกันนะ
โอเคได้แค่เลเวล13
เดี๋ยวเราทับ FP ก่อน
โอ้โห
วันนี้พี่ต้องดูน้องทั้งวันเลย
โกงอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยเรามี sharpness 1
พี่บอยจะไปไหนไหมเนี่ย
ไม่ไปไม่ได้
sharpness 1ว่ะจอน
ทำไม
ก็ดีแล้ว
ดูน้องทั้งวันเลยวันนี้
sharpness 1เองกากอ่ะกับ
เดี๋ยวร้องไห้
อย่าตีเรานะ
fortune 3 infinity 4
CSGO
ดีมาก
เดี๋ยว
นี
เฮ้ยขุดอย่างแรงเลย
อยู่ตรง่นู้นนะ เวลาขึ้นห้องมา
ขุดโคตรแรงเดี๋ยว
โอ้ 480
ล็อกห้อง หนูเข้ามาดู
ดูดิโอ้
ไม่มีใครอยู่
อะไรวะเนี่ยอะไรของเองวะเนี่ย
ร้องไห้
ร้อง
เราเตรียมเหมือน
แต่ถ้าบอยไปเล่นที่ระเบียงตรงชั้น 3หนูจะไม่ร้อง
กินอาหารก่อน
มีอาหารนะ
จะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้น้องผมมาแล้วนะทำไมเน็ตแหลกวะ ว้าว เฮ้ ครับแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ดูผมพี่ดิ
พูดเหรอ อยู่ตรงไหน
มาแล้วนะอ้าวแม่ง
ข้างหลังเอ็งลองตีเราดิ
ฮะตีเหรอ เอาทำไม
เอ็งลองใช้มือตีดิ
อุ้ยเฮียเจ็บ
เนี่ยพาไปขับรถเล่นไง
คอนใช่ไหม
ตอนนี้น้องผมกำลังจะมานะก็
เดินก็
อัด
รอ
เหนื่อย
คลิปอยู่
คลิปอยู่ <laughs> โอเค เฮ้ย ขออันนั้นดิ
อะไร
EXP ส่ง EXP มาหน่อยดิ
พี่ยังจับมันไม่โชว์
โอเค
อัดคลิปอยู่เว้ย ฮะ
นะ
อะไร
กลับบ้านไปดูกระจกบ้าง
อัดอยู่ใช่ไหม
อัดอยู่เนี่ย 3 นาที
เดี๋ยวน้อง
นี่เนี่ย
แล้วเนี่ย
ลงไปเดี๋ยวพาน้องขึ้นห้อง
3นาทีละ
3 นาทีแล้ว
แป๊บนึง
แป๊บนึงนะอยากเอา
เดี๋ยวน้องอยู่ในห้องก่อน
XP เท่าไหร่
เดี๋ยวแม่โทรมาอยู่
1
ห้ามตีเรานะครับ
300 300พอ แค่300
เองเอาไปรัวๆเลยไปเองชื่อว่าอะไรมาอยู่ข้างหน้าเราดิ
Gasher Gasher
มีตัวอะไรมั่ง
GASHER
H E R
โอเค
นี่มันตัวอะไรเนี่ย
ได้
ได้เท่าไหร่อ่ะ
จำไม่ได้ชื่อนี้ตัวนี้ ใครว่าตัวนี้ชื่ออะไร
ใช่ไหมได้
เราทำ872 ล้านนั่นน่ะ มันไม่ของพี่
เอาดีๆ300ก็พอ300ก็พอ
ไม่ต้องเดี๋ยวเองรู้ว่ามันจะแรงขนาดไหน
ว่านะ
เออ แรงอะไรวะ
เขาไปดูจัง
เดี๋ยวเองรู้
อะไร
G อะไรนะ
รู้อะไร
G A
GASHER เว้ย
พริก
G A
GASHER
พริกพริกพริกเออพี่ชอบ
G A S H
อิสรอนก็มี
E R แคชเชอร์เรือ
อ่า
สุด
ได้
ไม่ใช่เว้ย
ยอด
ได้ไม่ลองได้
พูดชื่อใหม่ดิเดี๋ยว
GASHER โอ้แหลกเนี่ยแหลกเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
เองให้เลเวลเราเนี่ย อย่างแหลกเลย
แป๊บนึงดิ
งาน
แหลกมาก
G A อะไรนะอ๋อพี่ต้องเล็บเจอแล้วเจอแล้ว
GAS
ขอกินหน่อย
ได้ปะ
เบื่อแล้ว
ได้ไฟฟ้าขึ้นห้องเลยนะ
ได้บ้าง
เฮ้ยใหญ่
โอเคไหม เดี๋ยวลงมาต่อไง
รวย
ผมรวยนะครับรวย
อยู่ที่กล่องก็ได้
เดี๋ยวตูจะทับอีกทีของตู
เฮียทำไมเยอะ
กาก
เดี๋ยวแม่ถึงจะโทรมาอยู่
จังวะ เฮ้ยถอยไป อัดคลิปอยู่ไอ้นี่
โอ้ดูเท่าไหร่
อะไรวะ
มาครั้งจ้าต่อสู้อีกไหม
682 ใครกินของกูอะ
Looting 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 2
พี่เผา
ใคร
เอามา
พริก
looting looting ไหน looting
มาต่อสู้ไหม
looting ไหน
เดี๋ยวครู
looting looting 2
ไม่ ของาน
1เอโอเคเรามี sharpness เว้ย
เอ้ยไม่ต้องไปเล่นกับพี่มินแล้วเว้ย
ทำไม
เออเล่นเออ
ก็ให้ไปแล้วไง
เฮ้ยเรามี sharpness อยู่
ทำไมเหรอ
sharpness 1เองเราอะ
กากมากครับนุ๊ก
โอ้อะไรวะ เดี๋ยวอย่าตี ของแรงแรของแรชัดๆเลยเดี๋ยวนี่มา ของแรทั้งหมดนะ
เอ็งรู้จักหมักไทยที่ขาปะ
รู้จักไม่มีไม่ได้ลง คลิปนี้เป็นคลิป
เออแค่พูดเฉยๆ
นี้มันเป็นคลิปเล่นกับเพื่อนเนาะ EP ที่1
เอ็งรู้จักปะล่ะ
เอ้ย เฮ้ยเอ็งออกมานี่ดิออกมานี่ดิ ออกมานี่ เอ็ง คอยดูนะ
อืม
ตีมันโคตรไกลอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่มีชุดเกราะเลย
เอง มาพูดหน่อยพูดว่าเองมีจริงๆหรือเปล่า
ยังไม่มีชุดเกราะเลย ยังไม่มีชุดเกราะ
ไม่ใช่หมายถึงเองรู้จักหมอนเคซี่ครับใช่ไหมครับ
รู้จักทำไมอัดคลิปอยู่เว้ยเร็ว
เออมันมีดาบเทพด้วยเว้ย750
เร็ว6 นาทีแล้วเนี่ย
แป๊บนึงครับ ตอนนี้กำลัง enchant ดาบเกินครับใจเย็นได้ไหมนะ
กูไม่ใจเย็น
โอ้ย
ลงบนเลย
เสร็จ เดี๋ยวอยากโดนใช่ไหม
อย่า
อยากโดนใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ มานี่ดิ
ไอ้
เลือกกันไหม เลือกไปกินห้อง
โอ้
เอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
เลยต่างคนต่างจะตายอ้าตาย
no no no
<laughs> ตายเลยไอ้จอน
เองตายเพราะอะไรนะครับ
ไอ้จอนเอ้ย เดี๋ยวจบคลิปแม่งเลย
ถ้าเอง มาเอาท็อตเร็วจะได้มาขุดเร็ว
เฮ้ยขอเลเวลหน่อยดิเลเวลหายหมดเลย
โอ้ยฟังเยว
เรามีทอนแล้วเรามีทอนแล้ว
โอเคเดี๋ยวพวกเราลงไปกัน
ขอเลเวลหน่อยเอาเป็นหมื่นหมื่นที่เองให้เราอะ
เดี๋ยวเองไปดู
เร็วๆดิ คนกำลังรออยู่เว้ยเฮ้ยจี ไปสร้างบ้านไหม
แล้วแต่เอง
เดี๋ยวไปขุดเหมืองก่อนเนาะโอ๊ย
เองได้เท่าไหร่
400
เอาเหรอช่างเถอะไม่เป็นไร
เล่นเกมไหมครับกับเพื่อน
โอ้ยเองเราก่อนหน้าแล้วเราขอไป
มันเป็นแค่ซีรีส์มันเป็นแค่ซีรีส์
enchant
เดี๋ยวไปเที่ยว
เฮ้ย
ตอนนี้เรามาอยู่กับเอา
เอง
นะเราอยู่เป็นเพื่อนก็ได้
ชีวิตรอดอย่างโคตรจะเหนือนะ
เพื่อนผมยังไม่ได้อัดคลิปนะ เนาะ
อู้ fortune 3เยี่ยม
จริงเหรอตอนนี้เราขุดหินอยู่
ตอนนี้เราได้ fortune 30,000เองอะ fortune 3 infinity 4
ตอนนี้จะบอกให้ขี้เกียจทำการบ้านมาก
ไปละ เอา
อะไร
นี่อู้นี่นี่นี่
ขุดไป pickaxe เราจะพังแล้ว
จะเอาไหมล่ะ เนี่ย
ไม่มีอ่ะ pickaxe เราจะพังนิดนึง
เอาไปดิเอาไปดิอะ
ไม่เอา
เออหน้าเพื่อนเอาไปดิ
มันยังสีเขียวอยู่
เออจริง
จริงมันยังสีเขียว เฮ้ย
เราให้ฟาร์มไป
โอเคขอบคุณเดี๋ยวขุดหินรอก่อนเนาะ
เออไม่เป็นไรผมขี้เกียจอัดมันยาก
เดี๋ยวขุดหินก่อนเนาะอ้าวทำไมขุดไม่ได้วะโอเคขุดได้
เราโรเบิร์ตเหรอ
เราฟาร์มบน ฟาร์มโอเคนะนี่
ใครกินของตัวหมดวะมันก็คือใครหรือเปล่าไอพีเอ้ยไม่ใช่
เราเอง
ไม่ใช่
ไป
ไหนถ่ายรูปส่งให้
งอน
พริก
ใช่ PIG ไง PIG Pig PIG
PIG พริก
เหมือนเราเลย
เนี่ยเองกินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ดิ
ใครกินแบบ
เรากินไม่หมดหรอกแต่ใครกินหมดไม่รู้
เอง
เนี่ยใช่
ไม่ใช่เหรอ
เราเองไง เดี๋ยวเราขอไป
เฮ้ย
นี่นะ
เอ็นชาร์จดาบก่อน
เราชอบตัวเนี้ย
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะโอเคสวัสดีครับ
เออเรียบร้อยครับ
บ๊ายบาย